สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโฟ KR Smart Car ครับ สุดพิเศษครับวันนี้เราจะมา พบกับกระบะผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทครับ ที่สำคัญเป็นกระบะพันแกร่งอีกด้วยครับผมรถทุกคันนะครับผมปีไล่ๆกันครับท็อปเท่าๆกัน แต่เลขไมล์นั้นมีความแตกต่างกันราคาก็เลยอาจจะต่างกันนิดหน่อยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยครับ เริ่มต้นที่คันแรกนี้ก่อนเลยนะ อันเนี้ยเป็น signature แต่ signature ของเราอะเรามาเปิดหัวเลยคันนี้ครับเป็นรถบ้านซื้อเข้าครับ Nissan Navara NP สามร้อย Cab ตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาครับ ได้ปี สองพันสิบเก้า นะ ปี สิบเก้า เนี้ยเลขไมล์เพิ่งจะสามหมื่นกว่าโลเอง นะครับ ปี สิบเก้า เนี้ยเลขไมล์เพิ่งจะสามหมื่นกว่าโลเอง ถือว่า น้อยมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองดูกันใกล้ๆ เลขไมล์น้อยกว่านี้ ผมรับรองได้ว่าน่าจะหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ เพราะว่าน่าจะหาไม่มีอีกแล้ว เป็นไปได้ไงรถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์เพิ่งจะสามหมื่นโลนะครับ แต่ เป็นไปแล้ว นี่มีให้เห็นนะครับ มีให้เห็น ที่เขาบอกว่าอะไรนะ มีอยู่จริง เนี่ย มีอยู่จริง เนี่ยเรามาดูกันนะครับ นี่แสงแดดยามเช้าครับผม นี่สว่างสว่างแบบนี้เลย ก็เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ ขนาด สองพันห้าร้อย ซีซี นี่ น็อตแก้มน็อตฝาไม่แกะไม่ถอดนะครับ เป็นเครื่องยนต์พันแกร่งนะครับผม สองพันห้าร้อย ซีซี ก็ได้เป็น หัวฉีด เก้าสี่เจ็ด นะครับ หัวฉีดนาวาร่านะ อันนี้ของเดิมของมันนะครับ แล้วก็ พวก เรื่องการ service เรื่องการซ่อมอะไรเงี้ยคุณลูกค้าก็ไม่ต้องห่วง เพราะว่ามีศูนย์ทั่วประเทศไทยนะครับ แล้วก็พวกอู่ต่างๆเนี้ยก็สามารถ service ได้ซ่อมได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่าอารมณ์อะไรเนี้ยมีขายตามท้องตลาดทั่วไปเลยนะครับอ่ะเดี๋ยววนมาดูรอบๆตัวรถกันนะครับผม นี่ชิ้น แก้มชิ้นกันชนอ่าชี้ผิด <laughs> นี่ไม่อ้าแน่นอนนะครับผมล้อแม็กเดิมศูนย์ครับ ใส่ยางสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบ นี่ซุ้มล้อก็จะดูกว้างๆหน่อยแล้วก็มีติดตั้งบันไดข้างเพิ่มเติมมาให้นะครับ โอเค อ่ะดูด้านนี้ครับ อาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะ เพราะว่าเรามีคลิปที่ละเอียดละเอียดมากกว่านี้แล้วนะครับที่เรารีวิวรายคันอันนี้แผ่นเพจอยู่ที่เดิมนะครับ แล้วก็เลขไมล์สามหมื่นหกพันเก้าร้อยโล นะครับ ก็คือแค่จะมาอัปเดตปีราคาเฉยๆนะครับผม นี่เบาะผ้ากำมะหยี่แท้โรงงานนะครับ นี่
กว้าง
ใช่เป็นแคปเปิดกว้างๆนะครับผมนี่ ลูกกระบะสีบางๆนะครับ สีบางๆแล้วก็มีสติ๊กเกอร์แต่งจากเจ้าของเดิม นะครับ อ่ะเดี๋ยววนลงช่วงล่างสักนิดนึงนี่ รถเล็กไมล์สามหมื่นกว่าโลนะครับ สวยเดิมทุกจุดแน่นอนครับท่อเดิมอะไรเดิมทั้งหมดเลย นี่อ่ะมาต่อด้านนี้ครับ ดูได้แล้วครับสีบางแน่นอนนะครับอันนี้คุณลูกค้าออกไปก็คือใช้งานกันยาวๆได้เลยสำหรับคันนี้ก็คือ เจ้าของเดิมเนี่ยออก ซื้อสดออกห้างป้ายแดงมาเลยนะแล้วก็ สุดท้ายแล้วใช้ไปแค่สามหมื่นกิโลก็เลยเอามา turn ไป นะครับผมเอามา turn เปลี่ยนคันใหม่ไปนะครับ ถือว่าเลขไมล์นะปกติแล้วเลขไมล์ก็ต้องมีแบบ ประมาณสักแสนกิโลอยู่แล้วนะครับเลขไมล์ทั่วๆไปนะอันนี้ก็จะได้เป็นเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับผมได้ เครื่องเล่นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับนี่โอเค เมื่อกี้ที่เห็นแบบไฟหน้าปัดมันโชว์มาแล้วคือผมไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะแค่เปิดกุญแจให้ดูเลขไมล์เฉยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวไปคัน ถัดไปกันนะครับ ย้ำราคากันอีกทีหนึ่งนะครับผมกับคันนี้นะรถปี สองพันสิบเก้า นะครับรถเจ้าของเดียวป้ายแดงเป็นรถบ้านซื้อเข้ามาครับสาม ไม่ใช่สาม เอาถูกแล้ว เลขไมล์สามหมื่นกิโลนะครับเลขไมล์สามหมื่นกิโลนะครับผมกับราคาครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ แต่ถ้าอยากได้ราคาเบาๆ ไม่ติดเรื่องเลขไมล์ผมขอแนะนำเป็นคันนี้ครับคันนี้ก็ ใส่ยางอ้วนนะครับผมใส่ยางอ้วนมันก็จะดูสูงๆหน่อยแล้วก็ใส่บันไดค้างมานะครับคันนี้ปี สองพันสิบเก้า เท่ากันนะครับปี สองพันสิบเก้า เท่ากันแต่ว่าเลขไมล์นั้นได้ดำเนินการขึ้นไปถึง สองแสน กว่าโลนะครับ ถ้าไม่ติดเรื่องเลขไมล์อ่ะ คือเจ้าของเดิมเขาก็ดูแลมาดีนะแต่เนี้ยคือเลขไมล์มัน ก็สองแสนแต่ถ้าถั่วเฉลี่ยตามปีมันก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ สองแสนโลก็เลยรับราคาสุดพิเศษไปเลย สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ถ้าไม่ได้ติดเรื่องเลขไมล์คันนี้ก็จะได้ถูก ถ้าต้องการสภาพเลขไมล์ที่ สามหมื่นกิโลก็รับคันนี้ไปได้เลยนะครับราคาห่างกันอยู่ สี่หมื่น บาท นี่ ก็คือก็จะมีข้อแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ ใช่ มีให้เปรียบเทียบอ่ามีให้เปรียบเทียบมีให้ได้เห็นนะครับ ตามที่บอกครับผมและ มีอยู่จริง นะครับนี่เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เดิมๆนะครับเครื่องยนต์เหมือนกันหมดเลยนะแล้วก็ เนี่ยก็คือตามโครงสร้างบางข้ามข้ามเครื่องไม่ใช่ข้างเครื่องโอ้โหพูดไปพูดถูกครับเช้านี้
เกรงๆนะ
<laughs> อ่านี่ครับ
ไม่แกะไม่ถอด
ใช่ นี่อยู่ที่เดิมนะครับผมไม่มีร่องรอยการแกะการถอดแล้วก็เดี๋ยว เห็นมันเปื้อนๆแบบนี้ครับก็จะมีการขัดล้างทำสปาให้ใหม่อีกรอบหนึ่งวันรับรถ นะครับอ่ะมาด้านนี้ครับ <coughs> นี่ชิ้นแก้มชิ้นกันชนไม่อ้าแน่นอน เปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นนะครับยางอ้วนๆหน่อยใส่ไปในข้าง ซึ่งตัวเตี้ยของนาวาร่ากับตัวสูงของนาวาร่าของเขาเองเนี่ยความสูงไม่ค่อยแตกต่างกันนะครับ ถ้าตัวเตี้ยใส่ยางอ้วน มันก็ดูเหมือนรถตัวสูงเลยนะครับอ่ะมาดูภายในด้านนี้กันสักน้อยหนึ่งอาจจะเปิดกุญแจให้ดูเลขไมล์นี่แผ่นเพจนะครับ เลขไมล์เท่าไหร่เอ่ย
เลขไมล์สองแสนสองหมื่นสี่พันกว่าโล
อ่ะเลขไมล์สองแสนสองหมื่นสี่พันโลเท่านั้นเองนะครับ
ถ้าภายในยังกริบอยู่เลยนะ
ใช่ นี่เบาะผ้ากำมะหยี่สวยๆนะครับ นี่
เปิดกว้างๆเช่นเดิม
ใช่
ตลอดนะครับ
ใช่แล้วครับ นี่ สีก็ถือว่าบางนะ เนี่ย สียังบางๆอยู่เลย เปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นนะครับ แล้วก็ด้านท้าย นี่ด้านท้ายก็สวยนะครับ ตัว E ไฟท้ายไม่บิ่น ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ผมอาจจะมีคราบน้ำบ้างนิดหน่อย ก็เดี๋ยวขัดล้างทำสปาให้มันหมดเลยแม็กไลเนอร์ก็เดิมศูนย์นะครับ เนี่ยสีก็โอเคนะ โอ้บาง เนี่ยปงปองปอง
แล้วนี่สันเป็นอะไรที่บางมาก
ใช่ครับ
สี
เออเป็นตัวถังที่บางแต่ว่ามีความทนทานแข็งแรงนะ
ใช่
ไปยืนพิงนี่คือไม่บุบนะ แต่ถ้าในบางแบรนด์หรือแบรนด์หลักเงี้ย สีหนาๆไปยืนพิงอะบุบ
ลองบุ๊
นะครับนี่
สวยไหมสวยเนาะ
สวยนะ แล้วก็ฝ้าเพดานด้านบนครับ ก็ไม่ได้มีร่องรอยการเจิมใดๆมาทั้งสิ้น
นี่รถสองแสนโลแสดงว่าเจ้าของเดิมดูแลมาดีมาก
ใช่ครับ หรือไม่อีกมุมหนึ่งก็คืออาจจะไม่ได้ใช่ชาวพุทธแท้ๆใช่ไหม ถ้าเราชาวพุทธแท้ๆเนี่ย รับรองได้ว่าต้องมีรอยเจิม อ่า ส่วนตัวรถรถรถเราที่เราใช้ใช้กัน อ่ะ เราก็ต้องเจิมกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ อ่าบางทีแบบออกมาวันแรกเนี่ย โอ้ติดต่อหลวงพ่อตั้งแต่ยังไม่ได้รับรถเลย ใช่ไหม พอหลังจากนั้นก็ หรือว่าอาจจะเป็นเกจิชื่อดัง หรือว่าอาจารย์ตามสำนักต่างๆเงี้ย อ่ะ ก็อดไม่ได้นะครับผม บางทีอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเมตตามหานิยม หรือว่าเป็นสายเหนียวมหาอุดอะไรพวกเนี้ย ก็ความชอบแตกต่างกันไปนะครับ โอเค อ่ะ
สวย
ภายในก็สวยนะครับ นี่เหมือนกันหมดเลย ผ่านครับ สภาพพร้อมใช้งาน แล้วก็ออกนิดนึง นาวาร่าครับ เป็นกระบะรุ่นแรกๆที่ให้แอร์หลังมานะครับ
เดี๋ยวไปดูข้างถัดไปเหมือนกัน
มาเดี๋ยวไปดูคันถัดไปไม่เป็นไร โอเค มาครับ ฝากไปด้วยนะ ปี สองพันสิบเก้า นะครับผม เลขไมล์สองแสนนิดๆครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ผ่อน ห้าพัน ตลอดสัญญานะครับ จบสดก็ไม่บวกแวตเพิ่มนะครับผม ซื้อผ่อนก็ไม่ว่าจะเป็นค่าจัดค่าโอนทุกอย่างคือเราออกให้หมดเลย แล้วก็ จัดยอดเต็มนะบาทเดียวก็ไม่ต้องใช้เงินนะครับผ่อนเพียงแค่ ห้าพัน บาทตลอดสัญญานะครับ อ่ะคันถัดมาครับเปลี่ยนสีกันบ้างวันนี้มีสามสีด้วยกันสีบอลเงินสองคันนะครับสีขาวสองคันแล้วก็ สีดำคันหนึ่งนะครับอ่ะมาตอนที่สีขาว คันนี้ปีลึกหน่อย ลึกแค่ไหนลึกกับเขาปีหนึ่ง นะครับปีสองพันสิบแปดครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ตัว E เหมือนกันนะครับผมเลขไมล์หนึ่งแสนโลเท่านั้นเองนี่คันนี้อ่ะลองมาดูกัน เป็นสีขาวนะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะเป็นปีสิบแปดจดทะเบียนใช้งานปีสองพันสิบเก้า นะครับ ท่านใดที่กำลังมองหากระบะหรือว่าสนใจกระบะที่ผ่อนในเลท ห้าพัน แล้วก็ในงบไม่ข้าม สามแสน อ่ะ เนี่ยชุดเนี้ยตอบโจทย์นะครับ นาวาร่าก็คือเครื่องยนต์อัตราเร่งดีคือพวกแรง torque อ่ะเขาให้มาเต็ม นะแล้วก็พวกแรงมงแรงม้าแรงบิดอะทุกอย่างก็คือมันพร้อมที่จะกระโจนพุ่งทะยานออกไปนะครับ นี่เครื่องยนต์ก็ดูแลรักษาง่ายนะครับผมแรงนะครับได้เกียร์ถึงหกเกียร์ด้วยกันนะครับก็รุ่นแรกๆอีกเหมือนกันที่ ให้มาหกเกียร์นะครับ เนี่ยดูได้นะครับผมด้านคงด้านข้างพวกเนี้ย โอเค ก็คือลองไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับผมจากเมื่อก่อนนะราคา สามแสนกลางๆ สามแสนไปปลายๆทั้งนั้นเลยนะ ก็วันนี้ปรับลดราคาลงมาเหลือแค่ สองแสนกว่าบาทกันเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ โดยรวมก็ถือว่าสภาพเนี่ยดีๆพร้อมใช้งานทุกคันเลยนะครับผมอ่ะคันนี้ก็ใส่ยางอ้วนๆหน่อยนะครับนี่ ยางใหม่สี่เส้นนะครับอ่ะเดี๋ยวแวะมาดูข้างในกัน ก็พวกสคบพวกใบเซอร์อะไรพวกนี้อยู่หน้ารถครบทุกคันนะ อ่ะเดี๋ยวแวะแผ่นเพจก่อนอ๋อคันนี้นี่เก็บ detail หุ้มหนังมาแล้ว หุ้มหนังมาแล้วนะก็เลยหุ้มตรงประตูให้ด้วยนะครับแล้วก็นี่เบาะเบาะหุ้มหนังให้ใหม่นะครับนี่เรียมๆเลย
แบบนี้นะ
ใช่ครับพนักพิงด้านหลังก็คือหุ้มหนังให้ด้วยแต่ว่าเบาะที่นั่งเนี่ยก็คือไม่ได้หุ้มให้ นะครับก็ยังเป็นหนังสีดำเหมือนเดิมอยู่นะครับนี่ คู่หน้าหุ้มใหม่ โดนใจแน่นอนนะครับเลขไมล์เท่าไหร่เอ่ย
แสน
เลขไมล์หนึ่งแสนโล
แสนแปดหมื่นเอ้ยแสนแปดร้อย
หนึ่งแสนกับแปดร้อยโล
เออ
นะครับผมเลขไมล์หนึ่งแสนกับแปดร้อยโล นี่ เพิ่งจะพ้นระยะ run-in แสนโลมานะครับก็ถือว่าพร้อมใช้งานกันยาวๆนะครับอ่ะ
ใช้
ขออนุญาตปิดกุญแจสักครู่หนึ่ง ครับผม แต่ว่าเสียงเตือนกุญแจค่อนข้างดังนะติ๊ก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 อ่ะนี่ครับสีบางๆเหมือนกันยางสี่เส้นช่วงล่างเช็คให้แล้วนะครับดูแลให้แล้วเป็นอย่างดีแล้วก็คันนี้มีเบิกกันชนท้ายอันใหม่มาใส่ให้เพิ่มเติมด้วยนะครับได้เป็นตัว E นะไฟท้าย ไม่บิ่นไม่แตกไม่ร้าวนะครับ นี่สีบางๆเดิมๆเลย นะครับผม ใครที่หาอยู่อ่ะคุ้มแน่นอนนะครับผมดูให้แล้วรถทุกคันนะไม่มีเรื่องของอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับ
เข้าได้ไหมอืม
เข้าได้นะครับผมดูได้เลย
อืม เนี่ย
เราไม่มีข้อมูลปกปิดลูกค้าอยู่แล้วนะครับแล้วก็คันนี้ก็มีเป็น ผ้ายางปูพื้นในของใหม่เลยนะสี่แผ่น
อืม
คู่หน้าคู่หลังจัดให้แล้วเรียบร้อยครับแล้วก็หุ้มเบาะหนังมาให้ใหม่เรียบร้อยนี่ เพราะว่าของเดิมนี่เขาเคยมีการหุ้มมาเราก็เลยต้องหุ้มให้ใหม่นะครับ
เออ
แต่ถ้าเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่มาก็อาจจะมีการซ่อมแซมหรือว่าเบิกเบาะชิ้นใหม่มาใส่ให้นะครับ
ครับ
ไปกันต่อ โอเคฝากไว้ด้วยครับปีสองพันสิบแปดจดทะเบียนใช้งานปีสองพันสิบเก้าครับเลขไมล์หนึ่งแสนกับแปดร้อยโลครับกับราคาเพียงแค่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ฝากกันด้วยไปคันถัดมาครับ คันนี้ปีใหม่กว่าปีหนึ่งแต่ว่าสีขาวเหมือนกันได้ท็อปเท่ากันครับ สองพันสิบเก้า แท้ๆเลยนะครับผมคันนี้นะกับราคาครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับนี่เดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันก่อนเลยนะครับ เลขไมล์แสนหนึ่งแสนสองหมื่นโล นะครับเลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นโล คือเลขไมล์นั้นมันก็ไล่ๆกันอยู่แล้วนะแล้วก็เราขายกันที่ปีนะครับผมแล้วก็พวกพรบภาษีต่างๆเนี้ยเดี๋ยวมีให้วันรับรถนะครับ แล้วก็ถ้าภาษีขาดต่อก่อนได้สามเดือนในวันรับรถเนี่ยเราต่อให้ฟรีนะครับอย่างสมมติปีนี้ปีหกแปดก็ต่ออีกทีขาดปีหกเก้าเลย นะครับผมแล้วก็ในส่วนของทางด้านรับประกันนะครับเครื่องเกียร์พวกเนี้ย รับประกันให้นะครับผมเฟืองท้ายรับประกันให้กล้องหลักรับประกันให้แอร์ไฟแบตเตอรี่ช่วงล่างก็รับประกันให้นะครับ โอ้โห คุณจะรับประกันไปถึงไหนครับเนี่ย <laughs> อ่ะนี่ครับด้านหน้านี่ เป็นไงครับกันชนหน้าแก้ไม่อ้าแน่นอนแล้วก็คันนี้จะใส่ยางเล็ก นะครับผมเป็นยางยางผอมนี่ แต่ว่าล้อเท่ากันนะเป็นล้อขอบสิบหกนะครับส่วนยางอ้วนกับยางผอมเนี่ยก็เรามีไซส์ มันก็เป็นขนาดมาตรฐานแต่ทีเนี้ยก็คือให้ดูว่าเนี่ยถ้าใส่ยางอ้วนมันจะเป็นทรงนี้
เออ
ถ้าใส่ยางผอมมันก็จะเป็นทรงนี้นะครับแต่ความสูงก็คือไม่ได้แตกต่างกันเยอะนะครับ
อันนี้คือยาง standard อยู่แล้ว
ใช่เป็นยาง standard แต่ทีนี้ก็คือเอ้ยลองขยับไซส์ดูให้มันเหมือนแบบ ยีราฟแคะอะไรเงี้ยนะครับใช่ใส่ยางอ้วน
อันนี้ยางน้อย
<laughs> อ่ะนี่ครับ
ดูอ้วนซนจำตน
ใช่แต่ว่าคันนี้ก็คือ คือเบาะ คือเบาะ คือเบาะไม่ได้ไม่ได้หุ้มใหม่นะ เบาะไม่ได้หุ้มใหม่เป็นหนัง หนังสวมเฉยๆนะครับข้างในคือเป็นผ้ากำมะหยี่เหมือนเดิม ถ้าไม่ถูกใจก็คือ
ถอดออก
ถอดออกอ่ะจะไปขายหรือว่า ไปเผาไป <laughs> เอาเลย
อ๋อ
นะครับ อ่ะนี่เลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นโลนะครับ
โอเค
เป็นไง เป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดคือข้างในสวยนะครับ รถพร้อมใช้งาน มีใบเซอร์ มีอะไรอยู่หน้ารถชัดเจนนะ
โนล่านี่ทำภายในสวยทุกคัน
ใช่ ก็คือเขาเก็บ detail มาดี
อืม
นะครับ
สีตรงสีครีม
ใช่ มีเป็นสี เทาดำตัดกับสีครีม แล้วก็จะมีเป็นงานผ้ากำมะหยี่ตัดเพิ่มเติมมาด้วย แต่ถ้าอย่างเก็บ detail หุ้มเบาะ ที่เป็นงานหนังแท้เนี่ยก็ตรงนี้ก็คือจะเก็บ detail หุ้มหนังให้ด้วย นะครับ
แต่ว่ามีข้อเสียอย่างดูแลรักษาค่อนข้างยาก
ใช่ ผ้ากำมะหยี่นะ
อ่า
ดูแลยาก นี่สีบางๆนะครับ ช่วงล่างเช็คให้แล้ว พร้อมใช้งาน ไฟท้ายไม่บิ่น ไม่แตก ไม่ร้าว นะครับ ได้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ตัว E นะครับ คันนี้ก็คือมีกล้องถอยติดตั้งเพิ่มเติมมานะ
โอ้ได้กล้องถอยด้วย
ใช่ อันนี้ติดตั้งจากเจ้าของเดิมนะครับ เพราะว่าสามารถเอากล้องตัวท็อปอะมาพ่วงใส่จอเครื่องเล่นตัว
โอ้
E ได้เลย
อ่า
นะครับ ใช้ได้ผ่านนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีการขัดล้างทำสปารับรองว่า สวยโดนใจ ถูกใจอย่างแน่นอนครับ
แน่
อ่ะด้านนี้สักหน่อยด้านนี้สักหน่อย อ่ะนะครับ นี่เป็นไงสวยเหมือนกันหมดก็เดี๋ยวถ้ามีการขัดล้างทำสปาอีกรอบนึงอ่ะมันจะสวยกว่านี้นะครับ เพราะว่าบางทีแบบรถมีการ เอ่อจอดโชว์บ้างอ่าเอาไปโชว์ตัวอะไรเงี้ยอ่ามันก็จะเปื้อนนิดหน่อยธรรมดา นะครับ
แต่เราเก็บให้หมดนะ
ทำให้ใหม่หมดเลยนะครับผมทำให้ใหม่หมดเลย ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับผมแต่ชอบนะคือเขาให้แอร์หลังมาเป็นรุ่นแรกๆเลย
เออ
ชอบแล้วก็ให้เกียร์ธรรมดาหกสปีดมาเป็นรุ่นแรกๆเหมือนกัน นะครับ ฝากกันด้วยครับ ปี สองพันสิบเก้า แท้ๆสีขาวเลขไมล์แสนกว่าโลครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ โอเค และคันสุดท้ายที่กำลังตามหาสีดำ เรามีคันเดียวนะเหลือคันเดียวคันสุดท้ายแล้วนะครับผมถ้าอย่างสีขาวก็มีตัวเลือกสีบรอนซ์ก็มีตัวเลือกแต่สีดำให้เลือกได้แค่คันเดียวคันนี้ <laughs> นะครับ เพราะว่ารถได้ออกไปหมดแล้วอ่าเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะ คันนี้ครับก็ให้ราคาเท่ากันครับผมปี สองพันสิบเก้า ครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับนี่ เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นี่
โอเคนะสีดำสวยนะ
สวยสีดำมันสวยอยู่แล้วยิ่งถ้าแบบมีการขัดล้างแล้วก็ไปออกแดดเงี้ย แวบจัดเลยนะ
โคตรแวบอะครับ
ใช่แบบแวบจัดเลย
อ่าเครื่องยนต์ก็แน่นๆปกติโครงสร้าง
ใช่โครงสร้างอ่าเอาแก้มก่อน นี่ นี่ นี่ฝากระโปรงนี่ นี่ไง
ดีสวยมาก
ใช่ครับทุกซอกทุกมุมทุกจุดครับดูได้หมดเลยนี่กันชนหน้าแก้มไม่อ้าครับ ล้อแม็กเดิมศูนย์ยางใส่ยางพร้อมให้
แล้วก็ ครับก็คันนี้
ใส่ยางผอมให้นะครับผมใส่ยางผอมก็ซุ้มล้อก็จะดูเหลือเยอะๆหน่อยนะครับผมตัวรถก็อาจจะไม่ได้ดูสูงมากนะครับขึ้นลงได้ง่ายบางทีแบบใส่ยางอ้วนแล้วก็ใส่บันไดข้างนี่คือ ถ้าใครที่ไม่ได้สังเกตน่ะก็คิดว่าเป็นตัวสูง
ใช่
นะครับ อ่ะลองมาดูเลขไมล์ข้างในกันนะครับผม นะเดี๋ยวแวะแผ่นเพจนิดนึงครับ แล้วก็เดี๋ยวได้ดูเลขไมล์ นะครับผม
ครับ แอร์
โอเค
แอร์หลังก่อนไม่เคยได้พาดูเลย
โอเค
นี่ครับได้ดูแล้วครับสุดท้าย นี่ ตรงนี้นะ
ใช่ครับ ได้แอร์หลังนี่ได้เป็น พวกเครื่องเล่นอะไรต่างๆครับ เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันโลนะครับผม แล้วก็เนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ แล้วก็รถทุกคันก็คือมีใบเซอร์มี คิว อาร์ code การตรวจสภาพเรียบร้อยนะครับ
โอเค
เพราะว่าเราเคยรีวิวแบบเต็มๆไปแล้ว แบบละเอียดละเอียดหลายคันอ่ะ ทีนี้ก็คือจะมาแบบ สรุปให้ฟังกันใหม่นะครับผมว่าตอนนี้ราคาเหลือเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ สีก็บางๆนะ ยางใหม่สี่เส้นได้ เอ่อ อะไรอะได้เป็นตัว E ด้วยนะครับผม แล้วก็พวกไฟท้ายบินๆเนี่ย อันนี้เดี๋ยวเราเบิกของให้ใหม่หมดเลย
ใช่
นะครับ รถโอนย้ายเข้านครปฐมแล้วเรียบร้อย
ไม่ต้องห่วงนะอะไรที่ไม่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจัดการให้
ใช่ครับ อ่ะ มาดูด้านนี้กันสักนิดนึงครับผม เดี๋ยวจะได้สรุปให้ฟังกันครับ นี่ ด้านนี้เป็นไง
ถ้าเพดานก็ให้ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน
ใช่ครับ แล้วก็มีเบิกเบาะ ที่นั่งด้านหลังมาให้ใหม่เรียบร้อย
เบาะเบิกนะครับ
อ่า เบิกเบาะบอ เบิกเบาะ
เบาะเบิก
<laughs> โอเค ฝากไปด้วยครับ รถปีสองพันสิบเก้า สีดำครับ เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกว่าโลครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวให้ มาต่อกันที่ด้านนี้นะครับผม อัปเดตราคากันนะครับผม ส่วนคันด้านนี้ นะครับ รถปีสองพันสิบเก้าครับ เลขไมล์ แสนโลเหมือนกันนะครับผม สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเท่ากันครับ แล้วก็ส่วนคันทางด้านนี้ นี่คันยางอ้วนนะครับผม ปีสองพันสิบแปดครับ จดทะเบียนใช้งานปีสองพันสิบเก้าครับ เลขไมล์แสนกว่าโล ก็อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับ ส่วนคันทางด้านนี้ นี่ทางนี้ก็จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ เลขไมล์จะสูงหน่อย แต่ ได้ในราคาที่ต่ำนะครับ ปีสองพันสิบเก้าครับ เลขไมล์ สองแสนนิดๆครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับ
และคันไฮไลท์
และคันไฮไลท์ที่มาเปิดหัว คันนี้คือเป็นรถบ้านซื้อเข้าครับ เจ้าของเดียวป้ายแดงดูแลมาดีมากเข้ามาเทิร์นนะ เลขไมล์สามหมื่น หกพันกว่าโลนะครับผม เอ่อเข้ามา turn นะครับ แล้วก็ดูแลมาดีมากๆเลย ได้ปี สองพันสิบเก้า เครื่อง สองพันห้าร้อย ตัว E ครับ กับราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ คันนี้ก็คือขอขายสภาพกันแล้วกันนะครับผม ท่านใดที่สนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ จบสดไม่บวกแวตเพิ่มซื้อผ่อนก็คือฟรีทุกค่าดำเนินการนะครับ ก็สนใจครับ ติดต่อมาได้ที่ KRsmartCar ทุกๆช่องทางได้เลยครับผม ชื่นชอบครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับ แล้วในคลิปถัดไปครับ จะมีรถอะไรมาแนะนำเพิ่มเติมกันก็ฝากติดตามไว้เลยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ